ถ้าเพิ่นทำทาเฮ็ดดีกับเฮาก็ดีแล้ว <laughs> คันสิบอกว่าเพิ่นบ่จริงใจเพิ่นทำทาเว้ากับมึงแต่นั้นเพิ่นทำทาอันดีกับเธอแต่นั้นมาเดียวจังซี้ ก็นบมือใส่หัวค่ะก็ดีแล้วที่ดีกับหนู จะเจตนาอะไรก็ดีแล้วที่ดีกับหนูแล้วก็ ดีกับค่ายดีกับหนูอะไรเงี้ยคือถ้าเขาเรียกว่าอะไร ถ้า หนูก็มีสติแล้วรู้ขอบเขตว่าอะไรที่จะนำพาค่ายไปในทางที่ไม่ดีหรือตามทางนำทางหนูไปในที่ที่ไม่ดีอะไรเงี้ยหนูก็ทราบอยู่แล้วแล้วหนูก็น้อมรับแต่อันเนี้ยคือเขายังไม่ได้ชักชวนหรือเชิญชวนหนูไปในสิ่งที่ไม่ดี หนูก็เลยมองว่าเขาดี เข้าใจไหมคะอันนี้ของคนที่เพิ่งรู้จักกันเนาะเออทุกคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเขาทำทายเฮดไซเตอร์ตอนนั้นอย่างซันซี <laughs> กลัวงานหลุดเพราะเพจด่าจังนี่ละ <laughs> จังกัลยาน มีคนไปว่าผู้จัดก่อนไหมคะ อันนี้ก็แอบคิดเหมือนกัน อืม ส่ง inbox มาเลยค่ะคุณตาต้าค่ะมีงานมีเงินส่ง inbox มาเลยค่ะเช็ค inbox อยู่ค่ะ TikTok มาเลย หนูเดี๋ยวบอกเดี๋ยวไม่รู้ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นแต่รู้แค่ว่าแกมีดราม่าแกไม่สบายใจก็แค่นั้นแต่ถามว่าเดี๋ยวไป บอกอะไรให้ใครเป็นอะไรได้ไหม เออก็ไม่ได้ก็แต่อันนี้เดี๋ยวอยากนำเสนอว่าเออ แกไม่ได้นิ่งนอนใจนะสำหรับผู้จัดทางยุโรปแกก็คิดมากเหมือนกันแล้วแกก็ถามว่าแกดีไหมแกดีกับเราแล้วแกก็มีความแบบ แกก็ไม่ได้ว่าใครไม่ดีนะคะพี่ศักดิ์ไม่เคยว่าใครไม่ดีเลยแกชื่นชมให้ฟังด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านั่นแหละ แต่ถ้าเกิดใครที่กำลังดราม่าอยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็เลยเออพี่ศักดิ์แกน่ารักกับเรานะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ฉันอยากนำเสนอมุมนี้ไหม ให้เดี๋ยว มาเดี๋ยวพูดเพื่อ save ให้ส่วนใช่คือจุดประสงค์เดี๋ยวอะคือเดี๋ยวอยากให้มองถ้าทุกคนกำลังมองผู้จัดตอนนี้ ที่ยุโรปอะค่ะว่าดราม่าไม่โอเคอย่างเงี้ยแต่อีกมุมนึงที่เดี๋ยวอยากนำเสนอก็คือแกน่ารักกับเดี๋ยวนะแกน่ารักกับบอสนะแกถามความรู้สึก บอสตลอดผ่านเดี๋ยวนะว่าแบบบอสโอเคไหมมีปัญหาอะไรไหมแบบอย่างนั้นอย่างนี้หรือแกหนักอกหนักใจตรงไหนแกก็จะมาเล่าให้ฟังมาแบบพี่ทำยังไงดีแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยแกไม่ได้ปล่อยปละละเลยความรู้สึกไม่ได้ปล่อยปละ ละเลยเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นงานแกด้วยแต่มันเป็นงานแกแต่เราก็ได้งานจากแก หมายถึงว่าถ้าจะมองในเรื่องผลประโยชน์ถูกต้องไหมคะโอเค ฉันทำเพื่อ <laughs> ฉันทำเพื่อ ผลประโยชน์ของฉันทุกคนต้องทำมาหากินนั่นแหละหมายถึงว่าถ้าแกขายงานที่ยุโรปไม่ได้แกก็ไม่สามารถเอาเราไปได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราอยากไปเราก็อยากไปยุโรปเราอยากมีงานที่ยุโรปอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจมันปะคะ <laughs> ฉันบอกผิดหรือบอกถูก ไม่ว่าจะอะไรจะ นั่นนู่นนี่ก็แล้วแต่นะคะเจตนาก็คืออยาก เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวพูดผิดตรงไหนไหมเดี๋ยวพูดผิดตรงไหนเนี่ย ไม่เข้าใจตรงไหนไหมเดี๋ยวจะได้อธิบายเพิ่มเติมคือสรุปเจตนาก็คืออยากไปยุโรปผู้จัดยุโรปเขาโอเคกับเราแค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรงานคืองานอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ไม่อยากให้งานเรากระทบด้วยอะไรทั้งปวง <laughs> ไม่ถูกใจบางคนใช่ไหมขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ถูกใจบางคนแต่ว่า <laughs> นั่นแหละค่ะก็ เดี๋ยวสั่งใครไม่ได้ไม่สามารถสั่งใครได้แต่เดี๋ยวอยากนำเสนอมุมนี้มุมเล็กๆของเดี่ยวที่เดี๋ยวรู้สึกดีนะรู้สึก happy กับการทำงานร่วมกันกับพี่ๆผู้จัดที่ยุโรปกลุ่มนี้นะคะรู้สึกดีมากๆแกคุยดีฟังเหตุฟังผลเราขออะไรแกให้เรา อะไรแกแบบ แกน่ารักอะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึง พี่ผู้จัดที่ซื้อคิวต่อ ผู้จัดสามท่านนี้อาจจะเป็น แก๊งใหญ่เนาะที่ดิวเราไปแล้วก็ซื้อคิวต่อจากคนนี้คนที่เราไปได้ไปร่วมงานกับทุกที่อ่ะอย่างรอบที่แล้วเงี้ย พี่ผู้จัดงานสุดท้ายไหมนะใช่งานสุดท้ายที่เยอรมันเงี้ยพี่ยานินอย่างเงี้ย ก็ยังมีเฟซ I love TikTok <laughs> ก็ยังมีบ้านฟ้ากันเลยแล้วก็แกก็น่ารักแกก็ ขายงานต่อให้แกก็เสนองานนั่นนู่นนี่ให้แล้วก็คุยกันน่ารักพี่ยานิน ผู้จัด เยอรมัน <laughs> ถ้า save ได้ก็ save ค่ะ โอ้ยถ้าไปรอบนี้คือ พี่ศักดิ์ต้องอวยซะและอันดับหนึ่งจะบอกให้รอบนี้ <laughs> เพราะมันคลิกกันมันจอยแบบเรานัดกันแล้ววิพี่ศักดิ์เราจะไปนั่นไปนี่เราจะอย่างนั้นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าไปรอบนี้จะแบบ พวกเจ้าบ่ต้องห่วงว่าเพิ่นสิอวยบ่อวยโตเกียว ฉันก็หนึ่งในอาคันตุกะเหมือนกันในการรับแขกบ้านแขกเมืองผู้หลักผู้ใหญ่จากอันดับหนึ่งคือกัน ฟอร์ฮะทุก รอนะคะที่ยุโรปค่ะเจอกันแน่นอนที่ยุโรปนะคะนั่นแหละ กับเพื่อนนี่แหละสิพาแบบมะเดี่ยวเตรียมชุดมาด้วยนะมาโชว์กับพี่นะมาร้องเพลงกับพี่นะอะไรอย่างเงี้ย2 อาทิตย์เลยนะใช่ มันก็เป็นอะไรที่เราชอบค่ะหมายถึง part คนเดียวนะอันนี้เดี๋ยวไม่รู้ว่า part ของคนอื่น part คนเดียวอย่างเงี้ยพี่ศักดิ์ก็ชวนไปร้องเพลงมาไปร้องเพลงด้วยกันนะแต่งตัวสวยๆมาโชว์นะมา lip sync ได้ไหมมะเดี่ยว lip sync เพลงได้ไหมเดี๋ยวพี่เอาขึ้นโปสเตอร์นะอันนั้นอันนี้ยังสิแหมก็เลยแบบ มันก็ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงมันก็แบบเราก็ชอบด้วยโชว์สักเพลงสองเพลงมันจะเป็นอะไรไปอะไรเงี้ยแล้วก็เผื่อได้ทิปเนาะเอาซื้อๆเพื่อฉันได้ทิปเพื่อฉันได้นั่นได้นี่แบบ ก็ยังคุยกับพี่ศักดิ์อยู่เลยว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอุ้ยหนูทำได้ค่ะพี่ศักดิ์หนู lip sync มาตั้งแต่สมัยหนูเรียนนั่นนู่นนี่แบบ หนูไม่ถ่อมตัวเลยค่ะหนูทำได้ <laughs> ยังพูดเรื่องอยู่เลยว่าฉันก็เป็นคนบ่ถ่อมตัวไปนี่ฉันก็แบบได้ค่ะได้ค่ะไปค่ะทำค่ะอะไรเงี้ย นั่นแหละขอบคุณมากนะคะ อุ้ยวันนี้ดูเป็นคนดีเนาะวันนี้ดูเป็นแบบใช้น้ำเสียงคนดี ฉันมีเจตนาที่ดีแล้วฉันก็อยากให้มันแบบ ให้มันโอเคที่สุดดีที่สุด ทุกฝ่าย